โดเรมอนตอนกล้องเปลี่ยนเสื้อผ้า
กลับมาแล้วครับ
อืมอืม
โอ้
พ่อคะมาดูไอ้นี่หน่อยสิคะเออนี่ไงดูสิ
เฮ้ยพ่อไม่รู้เรื่องหรอกนะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งพูดแบบนั้นสิคะดูให้ดีๆก่อนชุดนี้สวยมากเลยใช่ไหมคะ
แต่แต่แต่ว่าตอนนี้พ่อไม่มีเงินหรอกนะเอาไว้คราวหน้าค่อยซื้อแล้วกันก็อย่างว่านั่นแหละนะนะ เออเอาไว้คราวหน้าเนาะ
โธ่ พ่อนี่แล้วก็
หืม
โนบิตะ
เอ้ย
อืมเออ
ทำเสื้อผ้าสกปรกอีกแล้วเปลี่ยนเสื้อผ้าเมื่อกี้นี่เองหัดเห็นใจคนซักซะบ้างสิ
อ๋อ ครับ
ถ้ายังทำเปื้อนอีกแล้วก็คราวนี้ได้แก้ผ้าแน่
โอ้โหคุณพ่อไม่ยอมซื้อชุดใหม่ให้เลยพานมาใส่ที่ชั้นแทนเนี่ยแย่ชะมัดเลยนะ
เอ้ยเอ้ย
อุ้ยอ๋อโอ้ย
โอ้ย เฮ้ย
อ๋อ
อืมเอาจนได้สิ
อะไรนะเสียงเมื่อตะกี้อะ
เอาเอาอืม โอ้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 ยโอ้ย
โอ้ย เปียกหมดเลยแย่ชะมัด เพิ่งถูกแม่ดุมาเมื่อตะกี้นี่เองอะ
แค่เปลี่ยนเสื้อผ้าซะมันก็สิ้นเรื่องอะ
อ๋อ
กล้องเปลี่ยนเสื้อผ้า
กล้องเปลี่ยนเสื้อผ้า
เออเออเออคอยดูนะ นี่นี่ คราวนี้ก็เรียบร้อย
อืม
แล้วก็เอารูปนี้นะใส่เข้าไปในกล้องถ่ายรูป ช่วยไปยืนตรงนั้นทีสิ เออนั่นแหละนั่นแหละ เอาละให้เสื้อผ้าพอดีกับตัวเลย
ว้าวสวมเสื้อผ้าแล้ว เอ้ยแต่ว่า มันมันใหญ่เกินไปหรือเปล่า
อ๋อโทษทีนะโทษที ต้องใช้ปุ่มปรับขนาด นี่ถ่ายเลยนะ แค่
ว้าวยอดไปเลย <laughs> ทำได้ไงเนี่ย
อ๋อหลักการมันก็ง่ายมากเลยนายน่ะลองนึกถึงการเล่นเรียงกองไม้ดูสิ
เล่นเรียงกองไม้เหรอ
แค่เอากองไม้กองเดิมมาจัดเรียงซะใหม่มันก็จะกลายเป็นรูปร่างแบบอื่นได้นะ อืม กล้องถ่ายรูปเนี่ยก็อาศัยหลักที่ว่าทำให้อนูของเสื้อผ้ากระจัดกระจายแล้วก็ประกอบตัวกันขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งในรูปแบบอื่นยังไงเล่า
เหรอ จะดีไซน์แบบไหนก็ได้สิใช่ไหม
ก็ได้อยู่แล้วล่ะ
อืมฮะจริงสิ อืมหนังสือที่แม่อ่านเมื่อตะกี้เนี่ย
อืมดูเลย
ตรงไหนอยู่ไหนอะ อ๋อไอ้นี่แหละ
อืมอืม
<laughs>
อืม เช็ค
นี่เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆจากผมนะครับ
อืมนานๆทีนะนายเองก็ทำเรื่องแบบนี้เป็นเหมือนกันแฮะ
เออเกย
อ๋อกลับมาแล้วเหรอคะ
เออเฮ้ยอะไรกันน่ะซื้อมาโดยไม่ยอมฟังคำท้าทายของพ่อเลยเหรอ
เรื่องอะไรเหรอคะ
ก็ชุดนั่นไงล่ะจ๊ะ
เอ๊ะ อุ๊ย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 ทำไมกันน่ะแต่ก็ดีใจแฮะ
ว้าว ใช้นี่เปลี่ยนชุดเจ๋งๆให้คนอื่นดีกว่า <laughs> ฮะใจเกาะนี่นะ ภาพร่างว้าวเก่งจังเลย นี่ฉันมีเรื่องอยากจะขอร้องนะ
อะไรเหรอ อืม แบบนี้ใช้ได้ไหมอ่ะ
โอ้สมกับเป็นนักเขียนอัจฉริยะนี่ช่วยวาดให้เยอะกว่านี้หน่อยได้ไหม
อ่ะ
ว้าว ขอบใจมากเลยนะ
อ๋อ เอ๊ะอุ้ย ว้าวชุดสวยอะ
อุตส่าห์มาเล่นที่บ้านฉันแท้ๆเลยแต่ว่าตอนนี้ฉันกำลังเรียนเปียโนอยู่ขอโทษนะจ๊ะ
อืมช่างมันเถอะกลับไปเรียนต่อกันแล้วกันนะ
เหรอไปนะ
อืม
อุ๊ยอ๋ออะไรเนี่ยว่าไว้ทำไมกันเนี่ย
น่ารักจังเลย ลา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 
ซื้อเกมนั้นมาแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
ยอดเลยนะเกมนั้นน่ะ
ใช่กำลังจะไปเล่นอยู่เลยล่ะ
ดีนะถ้างั้นจะช่วยทดสอบให้เองว่ามันสนุกหรือเปล่าขอจะ
ไม่ไม่เอาหรอก
เอามา หน่อยหนีเลยหยุดนะสิโอหยุดนะหยุดหยุด คุณออกแกหยุดก่อนอ่ะ
ฮะ
แต่งตัวแบบนี้ทำไมเนี่ย
ใจแอนก็ด้วยละแต่เอง
ไม่ได้
ชอบเลยทำไมกันล่ะเนี่ย
ที่จริงแล้วอ่ะ
ฉัน
ใช้กล้องถ่ายรูปเนี่ยเปลี่ยนชุดให้เองแหละ ของวิเศษของโดเรมอนน่ะ
หน่อยแน่โนบิตะ
เนอะ
แกแก
โดเรมอน
เหรอว่าไงนะกล้องเปลี่ยนเสื้อผ้าถูกแย่งไปแล้วงั้นเหรอ เฮ้ย
กล้องถ่ายรูปเนี่ยมันมีพลังอันยิ่งใหญ่ที่ทำให้ความฝันของฉันกลายเป็นจริงขึ้นมาได้
เงียบความฝันนะความฝันของนายคืออะไรอย่างนั้นเหรอฮะเงียบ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 
แหม
เงียบเงียบ
ฮะเล่นถามตรงๆแบบนี้เลยเหรอชักเขินแล้วล่ะสินะ
เงียบเงียบ มันเขินเรากิน อืมอืม อืม ดื้อ
นายลองดูสมุดเล่มนี้ซะก่อนสิแล้วก็จะรู้ความใฝ่ฝันของฉัน
อ๋อเหรอถ้างั้นขอดูนะ โอ้ย ยอดไปเลย อยากเป็นจิตรกรแล้วเนี่ยนายอะ
อัดเข้าโถ ไม่ใช่สักหน่อย ที่จริงแล้วในอนาคตนะฉันใฝ่ฝันจะเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์กำลังศึกษาอยู่ด้วยรู้ป่ะล่ะ ฮะนี่ที่ฝรั่งเศสใช่นะ
อ๋อเหรอ ถ้าอย่างนั้นฉันเองก็จะบอกความฝันของฉัน ว่ามันเป็นอะไร เอาหูมา
เอ๊ะยังนายเนี่ยนะเป็นนายแบบเหรอ
ใช่แล้วฉันอยากจะใช้ร่างกายที่สง่าผ่าเผยได้ก้าวไปที่เป็นเป็นนายแบบดับหนึ่งแคทวอล์กแมนวอล์กกับเขาบ้างอ่ะเออเข้าใจป่ะไอ้สโน นี่ นึกอะไรดีออกแล้วนะใช้สมุดเนี่ยกับกล้องถ่ายรูปนั่นมาจัดแฟชั่นโชว์กันดีกว่าเอาป่ะ แฟชั่นโชว์อะ
แฟชั่นโชว์เหรอ
นี่นะคือก้าวแรกสู่ความใฝ่ฝันของพวกเราละ
ได้เลยโอเชใจแอน
เดี๋ยวสิอ๋อ
ถ้าอย่างนั้นก็ใช้ดีไซน์ของฉันเลยละกัน นี่เล่มเลย
นี่นะก็เรียกผู้หญิงให้หามาดูกันดีกว่าดีไหม
ถ้าได้เห็นความเท่ของแอนแล้วก็เขาจะต้องร้องกรี๊ดสลบกันใหญ่เลยเนาะ
เอองั้นเหรอ
ไปดูกันเถอะนะ
ว่าจะได้ออกเขาจะจัดแฟชั่นโชว์
เขาว่ามีแฟชั่นโชว์นะเราไปดูกันเถอะนะ
จริงเหรอ
ไปดูกันเถอะ
ไปสิ
ทุกคนยินดีต้อนรับที่อุตส่าห์มารวมตัวกันจากนี้ไปจะขอเริ่ม Magic Fashion Show ณ บัดนี้เลยนะครับ
เมจิแฟชั่นโชว์มันเป็นยังไงเหรอจ๊ะซึเนโอะ
นายแบบหายตัวได้งั้นเหรอ
ผิดแล้วจ้านายแบบยังคงอยู่บนแคทวอล์กแห่งนี้เหมือนเดิมแต่ว่าเสื้อผ้าต่างที่จะเปลี่ยนไป
เอ๊ะทำแบบนั้นได้ด้วยเหรอ
แปลกจังเลยอะ
อยากเห็นเร็วๆจังเลย
รับรองว่ามีให้ดูเรื่อยๆเสื้อผ้าที่แสนจะวิเศษเสื้อผ้าจะเปลี่ยนไปจะต้องตกใจแน่ๆเลยนะจ๊ะจริงๆแล้วคนที่ออกแบบชุดทั้งหมดก็คือฉันเองนั่นแหละนะเซนโอะรูปหล่อคนนี้อ่ะ
ยอดเยี่ยมมากเลย
แม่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 ขอบใจขอบใจนะจ๊ะมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะจ๊ะสาวๆ
เอาไอ้นี่เปลี่ยนไปแทนเลย
ถ้าอย่างนั้นก็เริ่มสตาร์ทต่อกันเลยดีกว่า ขอโทษที่ให้รอกันนานนายแบบกำลังจะปรากฏตัวให้เห็นแล้วช่วยปรบมือต้อนรับกันดังๆหน่อยนะจ๊ะสาวๆจ๋าตบมือตบมือ
เฮ้ยเออมาแล้ว สนุก แกตั้งใจทำให้ดีๆนะเอาเจ๋ง
ๆวางใจได้เลยแอนเพื่อนรักข้างในนี้มีภาพเสื้อผ้าที่ฉันเป็นคนออกแบบใส่เอาไว้เรียบร้อยเพียบเลย
ดังดัง
ถ้าอย่างนั้นจากนี้ไปก็ขอเปิดงาน Magic Fashion Show Giant and Suneo ครั้งที่หนึ่ง
เออ
ก่อนอื่นก็ชุดนี้เลย
แผ่นก้นให้ละอันนี้
ชุดนี้
จึ๊บเป็นไงครับ ไอ้เคยในกระโปรงกัน
คือว่าไม่ได้ออกแบบชุดแบบนี้ซะหน่อยอ่ะ
น่ารักจังเลย
น่ารักจัง
ชุดนั้นมันชุดอะไร
เฮ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
อันนี้อันนี้
โอ้โห
อันนี้อันนี้
โอ้โห สาวจะบ้าอะไรกันมาดิ
อ้า
ซูเนโอะ
จะต้องมีคนอื่นเอามาใส่ไว้แน่ๆเลยอ่ะ อ่ะนี่เห็นป่ะนี่ไงเห็นไหมอ่ะทีนี้ก็หายห่วงแล้วเอาออกไปแล้วนะแอน
คราวนี้อย่าให้พลาดนะบอกให้
ได้เลยคราวนี้บิ้วอารมณ์กันใหม่นะครับ ก่อนอื่นก็เริ่มจากชุดนี้กันเลย
อ่ะอ่ะ
เอาละนะดูให้เต็มตา
ดื้อ ดื้อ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 โอ้รู้สึกมันโล่งๆไงไม่รู้นะ
ตายแล้ว
มันผ้าดีนะเบาเบาหวิวเลย
อ่าเป็นไงครับ
มีอะไรเหรอครับ มีอะไรเหรอครับ ผมว่าผ้าเขาเนื้อดีเลยครับใส่แล้วเบาหวิว เขาวิ่งทำไมเนี่ยเขาตกใจผ้าเนื้อดีแล้วไงหมายความว่าไงซูเนโอะ
เออ เออนั่นน่ะสิว่ายตะเถนใจแอนตอนนี้นาย
อะไรเหรอโอ้โหปิกาจู เออแกอย่าอยู่เลยเจ้าซูเนโอะแกทำฉันได้นะหมายความว่าไง
เออ ฉันไม่รู้เรื่องนะ
เฮ้ย เฮ้ยมันหนีเลยหยุดนะ
ฉันไม่รู้เรื่อง
ทั้งหมดออกมาแล้ว ตอนนี้ข้างในกล้องน่ะไม่มีอะไรเลย เพราะอย่างนั้นก็เลยล่อนจ้อนยังไงเรา
ช่วยด้วยไม่ใช่ความผิดของฉันนะแอน
หยุดนะซูเนโอะแกตายแน่งานนี้โอ้โหขายหน้าประชาชีโอ้โห
ยกโทษให้ฉันด้วยแอนนะ
เฮ้ยแกเตรียมตัวได้เลย
ช่วยด้วยครับยกโทษให้ด้วยเถอะนะขอโทษนะแอนนะอ่ะช่วยด้วยครับ
งานนี้แกตายแน่ๆโอ้ย หยุดนะซูเนโอะ